สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการลุ้นการ์ดดราก้อนบอลภาคเด็กนะครับ จากขนมโอเดนย่าที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับเป็นรอบของ Pre-order นะครับ ซึ่งลงเฉพาะในแอปสีส้มนั่นเองนะครับ ว่าแล้วเราก็มาลุ้นกันเลยนะครับ เป็นภาคต่อของภาคที่แล้วครับ อี พี ที่แล้วนะครับ ลุย
กาที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วย
มาครับ รอบนี้ลุ้นกันเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าคาใจจากรอบที่แล้วนะครับซองที่หนึ่งครับ รอบที่แล้วเราได้ใบนี้กันไปนะครับ ซึ่งเป็นใบ อาร์ นั่นเองของยำฉานะครับ เป็นลายเรียบนะครับ แต่ลายเรียบสวยนะ สวย มาดูกันเลยนะครับกับซองที่หนึ่งครับ รอบนี้นะครับเราจะได้ระดับที่สูงกว่า อาร์ หรือเปล่านะครับ หรือว่า อาร์ อาร์ นะครับ สูงกว่าสองระดับนี้หรือเปล่านะครับลุ้นกันกับซองที่หนึ่งธรรมดาครับ และธรรมดาครับ เอส พี หน้าตาเป็นยังไง เอส เอส อาร์ ล่ะ ยังไม่เคยเจอเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับซองที่สองครับเดี๋ยวดูนะครับว่ารอบนี้ในช่วงของปีใหม่ปีนี้นะครับผมจะสามารถหาขนมแบบนี้ไปแจกเด็กๆได้อีกหรือเปล่านะครับ ประมาณพันห่อ พันสองร้อยห่อได้นะครับ รอบที่แล้วก็พันสองร้อยได้นะครับ ถึงพันสามร้อยเตรียมไว้ให้เด็กสำหรับปีใหม่นะครับ อันนี้ก็ยังคงธรรมดาอยู่แต่ว่าเป็นไอเทมพิเศษนะครับ นี่ไอเทมนะครับซองที่สามครับซองที่สามแล้วนะครับดราก้อนบอลภาคเด็กก็คือเป็นภาคที่อยู่ในความทรงจำนะครับทำให้หลายคนนั้นรอคอยภาคนี้อย่างมาก เอาแล้วครับลายเรียบมาแล้ว โอเค มา เก็บไว้ก่อน ลุ้นต่อไปครับ มาประมาณห่อที่สามที่สี่นะครับห่อที่สามที่สี่ตลอดเลยนะครับสองแพ็คนี้ปกติจะมาประมาณห่อที่เจ็ดหรือห่อที่แปดนะครับ จะมีเบิ้ลไหม จะมีเบิ้ลหรือเปล่า ธรรมดานะครับ แล้วก็ธรรมดาครับ กระบองนี่กระบองพิเศษพิโกโร่เมื่อกี้น่าจะเป็นพิโกโร่จูเนียร์นะครับ ไม่ใช่ชอมมานพิโกโร่นะครับซองที่ห้าครับ
ที่มีต่อกันไม่เคยจาง
เบิ้ลไหม ธรรมดาครับ แล้วก็ ธรรมดาครับ ซ้ำแล้ว รอบนี้น่าจะ อาทั้งคู่ครับ <laughs> มาครับ ธรรมดาครับ แล้วก็ ธรรมดาครับ ยาจิโรเบ้โงกุลแล้วก็ คุรุลินนะครับ เจ็ดแล้วครับ มาครับ เจ็ดครับ ธรรมดาแล้วก็ ธรรมดาอยู่ครับ น่าจะใบใหม่นะ สุดท้ายครับซองที่แปด มาครับ ลุย ธรรมดาครับ แล้วก็ ธรรมดา มา ใบนี้ครับ กับ อะไรเอ่ย ใบเรียบนะครับ เป็นเรียบของอะไร เรียบของอะไร และมาเลยครับ หนึ่ง สอง และ สาม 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 ครับ ว้าว เป็น off item นะครับ อันนี้คือ Dragon Radar นะครับ นี่ เป็น Dragon Radar นะครับ เอาไว้หา Dragon Ball นะครับ รอบหน้าเจอแน่นอนนะครับ จะเจอ Dragon Ball หรือว่าเป็น SSR ไว้รอติดตามชมในรอบต่อไป หาคู่เลยครับไป ลุ้นและฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับว่า SSR หรือ เอส พี ผมจะเจอรอบไหนนะครับ สวัสดีครับ
ทุกใบคือความทรงจำที่ไม่เลือนหาย การที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Mask Rider One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ